วันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะครับ วิธีการยกแผง 10 แผงขึ้นบนเพดานสูงนะครับ อันนี้สูงมากๆนะครับ เห็นไหม นี่จากข้างบนมองลงมาข้างล่างนะครับ ตอนนี้ก็คือกำลังยกขึ้นมาปุ๊บก็มาวางตรงนี้นี่กำลังวางแล้วนะครับ วางบนหลังคา เราก็ค่อยๆดึงนะครับรถเครนสูงนะครับ เห็นไหมข้างล่าง เวลาวางต้องค่อยๆวางนะครับ เราต้องรีบนะครับ รีบแผ่ออกมาให้มากที่สุด เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับ ก็ต้องการกระจายน้ำหนักลงมานะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการใช้น็อตของเก่านะครับ ที่ติดกับหลังคาเก่านะครับ เราก็ดึงออกมาแล้วใส่กลับเข้าไป แต่ว่าต้องใช้น็อตเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ เบอร์ใหญ่เพิ่ม เพื่อ อันนี้คือการเจาะนะครับ เราใช้สว่านพิเศษนะครับ จะกระแทกเข้าไปนะครับ เรากำลังทำ เราทำเตรียมบอร์ดมาเรียบร้อยนะครับ เราเตรียมบอร์ดมาเรียบร้อย เราก็ วางในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ เราจะมีบอร์ดควบคุมไฟนะครับ ตู้ control นะครับ แล้วก็เรา ตอนนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมใส่ เขาเรียกว่า ตู้ Ongrid นะครับ ตู้ Ongrid 5K นะครับ แล้วก็ค่อยๆวางนะครับ ตู้ INVT ตัวนี้นะครับ อึดทนนะครับ แล้วก็ เราก็จะใส่ตู้ เขาเรียกว่า มิเตอร์จานหมุนเพื่อจะได้ดูว่าไฟมันวิ่งจ่ายมาให้ไหมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการที่ทำเขาเรียกว่ารางครอบสายไฟนะครับ ปานีตนะครับรางงานปานีต ต้องค่อยๆทำนะครับ อันนี้คือ ตอนนี้กำลังจัดเก็บสายไฟนะครับ เราใช้ท่อ H ท่อเขาเรียกว่าท่อความเหนียวแน่นสูงนะครับ เพื่อร้อยสายไฟมาเลยทีเดียว 4 เส้นนะครับ มาจากแผงนะครับ แผงมีทั้งหมด 10 แผงนะครับ ไฟประมาณ 300 กว่าโวลต์นะครับ เอาลงมานะครับ ตอนเอาลงมาอย่าเพิ่งไปเสียบไฟก่อนนะครับมันไฟมันแรง นะครับ นี่ครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็วางแผงเรียบร้อยเห็นไหมครับ สวยงาม ตัวนี้รวมแล้วเป็น 10K นะครับ จากข้างบน อดีตทำมา 5K ของใหม่อีก 5K กลายเป็น 10K นะครับ ตรงนี้เป็นโกดังนะครับ ขายรถ 10 ล้อนะครับ ใครสนใจก็มาซื้อได้นะครับ ที่นี่เถ้าแก่ใจดี ตอนนี้ให้เพื่อนๆดูว่าเวลาการร้อยสายไฟนะครับ เราอาจจะร้อย ไล่มาตามขอบนะครับ ขอบเหล็ก แถบโครงเหล็กนะครับ จากบนดาดฟ้า ไล่มาเรื่อยๆนะครับ มันเป็นงานค่อยๆทำนะครับ งานปานีต นะครับ ปีนขึ้นปีนลงปีนขึ้นปีนลงนะครับ เห็นไหมปีนขึ้นปีนลงนะครับ ท่อ เราใช้ท่อ 200 เมตรนะครับ ที่นี่ยาวนะครับเพราะจากแผงลงมาข้างล่างนี่ทั้งสูงทั้งยาว แล้วก็ลงมาในพื้นที่ที่ต้องการนะครับ เราใช้ประมาณ100 เมตรนะครับ ไฟมาถึงนะครับ ใช้สาย6 square มิลนะครับใช้เส้นใหญ่ๆหน่อย นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าโวลต์สูงๆเนี่ยกระแสไม่ค่อยมากนะครับเพราะนั้นใช้เส้นเล็กได้ แต่ถ้าโวลต์ต่ำๆนะครับโวลต์ต่ำๆประมาณใช้ระบบ โวลต์ต่ำๆ2แผงคู่มาเนี่ยอาจจะต้องใช้ สายไฟเส้นหนาๆเลยนะครับไม่งั้นไฟมันไม่ถึงตัวนี้300โวลต์ไฟถึงอยู่แล้ว นะครับ เราก็ค่อยปานีตหน่อยนะครับ ค่อยๆสนุกสนานนะครับยิ้มกันไป เหนื่อยก็เราก็พัก นะครับ เพื่อนๆท่านใดถ้าสนใจให้ไปดูนะครับไปดูหน้างานก็ได้นะครับ ไปช่วยดูให้ นะครับ นี่ก็คือนานหน่อยตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่ปีนขึ้นเป็นลงปีนขึ้นเป็นลง นะครับช่วงแรกๆที่ปีนขึ้นบันไดก็เสียวๆหน่อยครับ นะครับเราก็ค่อยๆลากก่อนร้อยสายไฟนี่เป็นเรื่องที่ ยุ่งยากนะครับสำหรับงานโซลาร์เซลล์การติดแผงเป็นเรื่องง่ายนะครับ ถ้าเราทำติดแผงได้ติดตู้ได้ส่วนร้อยสายไฟเป็นเรื่องที่ยุ่งยากที่สุดจริงๆเป็นเรื่องง่ายที่สุดแต่มันคือความยุ่งยากที่สุดเพราะว่าเราต้องทำให้มันเรียบร้อย ถ้าเราไม่ต้องร้อยเข้าท่อเสร็จไปนานแล้วครับ นะเชื่อมต่อมันง่าย แต่ร้อยเข้าท่อเนี่ยมันเสียเวลานะครับ งานโซลาร์เซลล์จะเสียเวลาแค่ร้อยสายไฟเท่านั้นแหละนะครับ แผงนี่เสร็จไปนานแล้ว10วาง10แผงก็เสร็จไปนานแล้วครับแป๊บเดียวโอเคถ้าเพื่อนท่านใดสนใจก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ